มาครับยามว่าง อาร์ วี หนึ่งหนึ่ง กันดีกว่าใครอยากดวลหนึ่งหนึ่งกับพี่นนท์นะดูไว้นะครับผมคิดดีๆนะครับดูฝีมือซะก่อนบอกเลยฟอร์เรนตัวนี้ ลำมั่ว <laughs> การลำมั่วที่ถูกต้องเป็นยังไงมาดูกันครับ อันนี้พี่นนท์กดสุ่มมานะครับผมเจอไฮยาเตะนะครับผม carry นะกติกาของพี่นนท์คือใครฆ่าตัวแรกได้ก่อนถือว่าชนะนะครับผมหนึ่งหนึ่งปกติแล้วฟอร์เรนเจอไฮยาเตะเนี่ยใครได้เปรียบแต่ที่รู้ๆฝั่งตรงข้ามได้เปรียบแน่นอนเพราะลำไม่เป็น <laughs> นี่ step แรกนะการลำมั่วนะเก็บ creep ไปได้เวลสองก่อนแล้วเราจะลำได้ดีขึ้นเดี๋ยวดู เป็นไงวิ่งเอเอวิ่งเอวิ่ง มันตามว่ะมันตามว่ะ ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นอืมนิดเดียวเหลือติ่งเดียวเฮ้ยตายนะตายนะ <laughs> มาเอาใหม่ครับผมเอาใหม่ตายตัวแรกถือว่าแพ้เลยนะกติกาพี่นนท์คือใครฆ่าตัวแรกชนะเลยเคลียร์ creep ก่อน ดูทรงก็รู้แล้วว่าลำไม่เป็น เอาดิมาดิมาดิ เอาได้ ulti แล้วนะ ไฮยาเตะระวังตัวไว้หน่อย จังหวะนี้เอาเลยดีกว่าโยนดอกใส่ creep ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บติดต่อเลยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บติดต่อเลยครับปึ๊บปั๊บทีเดียวทีเดียว skill หนึ่งไม่มา อ่ะรอรอรอดีกว่ารอสวนรอสวนไม่มาเขาไม่มานะครับผมจริงๆจะรอสวนนะ จังหวะนี้ลำมั่วติดเฉยเลย โคตรฟุกจังหวะนี้ผลซุ่มปลาดอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละ <laughs> เหี้ยแล้วว่าเอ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 าถอยไม่ได้จังหวะนี้เดี๋ยวให้เตะใครตายต้องสู้ครับผมมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับอีกทีเดียวทีเดียว ลาก่อน โอเคครับผมเกมนี้พี่นนท์ก็ชนะไปนะครับผมใครอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่นนท์นะครับคอมเมนต์ชื่อไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะสุ่ม add เพื่อนไป